ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอฟ In พี พี Gaming ค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นเอ่อ Jurassic World The Game มาครับ คือผมมาอัปเกรด แอบอัปเกรดเจ้าตัวนี้มาเลยถึงเลเวลสามสิบแล้ว ตัวนี้ยังไม่อัปเกรดอะไรทีเนาะ มาเปิดแพ็กกันก่อน ขอได้ตัวด้วย เอ้ยได้ ได้เอิ่มไดโนเสาร์คอยาวมาก็ดีอยู่ นี่วับ ได้ เจ ดับเบิลยู เยี่ยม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  โอเคฮะ ผมว่านี่คือใครที่ผมแบบ นี่ตัวใหม่เลย เป็นเอ่ม แองคีไม่ใช่สิ มันเป็นไดโนเสาร์คอยาวก็แล้วกันนะเรียกมัน โอเค ตูม นี่ลูกตัวใหม่ วันนี้จะเอาไปบวกกับ เอ ไอ นะครับ เดี๋ยวเอามาจุนกาซอมาด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอไปดู stage battle ก่อนนะ นี่ครับ stage เจ็ด โอ้โห มาดิ มาดิ
เป็นไงล่ะ ใครที่ชอบความคล่องแคล่วว่องไว
มาดิ มาดิ ในจริงมาดิ แม่ถ้ากูโหดกว่านี้กูคงเอาตัวชนะตัวแพ้พ่ายมาสู้กับมึงแล้ว เออ มาดิ เออ จะตีไหมอ๋อ มันเปลี่ยน มันเอานกมาแล้วมันตีใช่ไหม เออ ไม่ตี ผมจะเอาตัวนี้ อืม ตามสเต็ปผมเลยฮะ โอ้โห เสียงมันจะดังเกิน โอเคฮะ ประมาณนี้ได้นะ โอเคฮะ มา อือหือ เออหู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 เจ็บอยู่นะนั่นน่ะ อืม ชาร์จ นี่ครับคือสเต็ปผมนะ ก็คือ เก็บไว้สอง ทีนี้พอเราได้สามปุ๊บกันไว้หนึ่ง เออ ไปนอนลูกพ่อ มา มึงเจอคอยาวกู หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม ไปนอน มึง ไปนอน ไปนอนไอ้หนู โอ้โห ผมว่าผมตายแน่ โอ้โห หมด เออ มา มาจุนกากู หมดแล้วใช่ไหม ไปนอน ไปนอนเลยหนู ไป ไปนอนไป ตูม โดนไปดี โดนไปดี มาคอยาว คอยาวปะทะมาจุนกา ไม่ใช่คอยาวดิไซไทรเซราทอป โอเค มาท่าไม้ตาย เฮ้ย เงี่ยมไปหนึ่งที แล้วก็คำราม โอ้โหหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยกว่าเฮียเออแปดร้อยกว่า โอ้โหยังโหดเลยลูก เยี่ยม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 
เอกสารไงทำไมนานจังเลยอ่ะพักดื่มน้ำสักหน่อย
โอ้โหย มันมันที่บาดใจจริงๆ กอเปียสเล็ก
ชื่นจริงๆฮัลโหล
ตอนนี้ผู้ติดตามเพิ่มไปเป็นสองคนอย่าง อย่างกับวัยอย่างโกหก เย่อัลล็อก
อย่างนี้ต้องกินสักหน่อยแล้ว
มา
เงียบเงียบกิน
โอเคอะเดี๋ยว คลิปนี้น่าจะ ไม่
ปวดฉี่ซะแล้ว
น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
มาดู battle หน่อยดิ
เอ๊ะอยู่ไหนนะ ปวดฉี่จะบ้าตายอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวผมขอดูดูดูก่อน
เอกสารก็ไม่ได้เซ็นสักที
เอ้ย stage ที่สิบสามได้แพ็ค เออ Lady Pack มาด้วยว่ะ เดี๋ยวดู mission ก่อน mission ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เหลืออีกห้าชั่วโมงครับ
ทำร้ายลุงทำไมอ่ะนายฮัลโหล
อืม
พักดื่มน้ำไหมนี่ฉันมี
ผมคิดว่าผมน่าจะไป battle กับคนได้นะ ทำอะไรเดี๋ยวตอนเนี้ย มาดูตัวใหม่กันดีกว่า นี่ คอยาว มาดูร่างหนึ่งกัน กากากร่างสองเฮ้ย เห็นสีเลยเนี่ย นี่เห็นสีเลยนะครับทุกคน ร่างสาม โอ้โห สีลายอย่างเท่ อื้อฮือ โคตรเท่
ตาสี
เออเออเท่เท่เท่
คนที่เซ็นเอกสารให้
อืม เปิดแพ็คดีไหม แพ็ค เออ อือหือแต่ละแพ็คโคตรแพงเลยแพ็คหนึ่ง โอเคครับ เออ ทำอะไรต่อดี อืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับมันก็แล้วกันนะ มาผมขอสร้างนี้ไว้ตรงนี้ เย่
ซื้อกิจการที่นี่
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิว เอ่อ คอยาวนะนี่
ชอบอยู่แล้วล่ะแกชอบ
ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย